กลับมาแล้วครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า PB ที่เราเนี่ยได้ห่างหายไปเอ่อไม่ได้ห่างหายหรอกอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งเล่นไป <laughs> ใน อี พี นี้เนี่ยผมถามว่าทำไมผมเนี่ยถึงไม่เปิดกล้องอ๋อเวลาเราเล่นเกมยิงปืนทุกคนเข้าใจว่ามันเหมือนคนแบบซอกงอกแซกแงกอ่ะเออคือเวลาเรายิงแล้วเราก็ต้องมีจุกบ้างลีลาบ้างซึ่งมันจะเสียบุคลิกตัวเองมากเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยไม่เปิดกล้องดีกว่าใช่ครับเพื่อเป็นก็ก็กูสะดวกแบบเนี้ยโดยวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเป็นปืนนี่เลยครับลูกซองซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเฮ้ยเชี่ยดูปืนแล้วดิอุ้ยสีใสเชียว <laughs> คือผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่เล่นปืนกลเนี่ยปืนกลนะไม่ค่อยเก่งใช่เนื่องจากว่ากูกากนั่นแหละวันนี้ผมก็เลยจะมาจัดลูกซองสักเล็กน้อยนะครับโดยที่เราจะไปหาห้องเล่นแบบแจมแจมสักหนึ่งผมจะไปเล่นห้องลูกซองแน่ๆนี่เจอแล้วเชี่ยดูแต่ละคนอย่างตึงครับซึ่งไอเทมเราไม่รู้กูกดแหละมาเดี๋ยวเรามาเช็คดูดิว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่น PB มานานแล้วกูยังจะเล่นเก่งหรือเปล่าลูกซองแต่ผมเพิ่งวอร์มไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าจะอัดเลยที่แบบตัวเองกากอยู่เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมันจะมันจะไม่เท่มันจะไม่มันจะไม่เท่มันจะไม่เท่เอ้ยไอเวนไอเวนนี่เออเห็นไหมมันจะไม่เท่แบบนี้แหละลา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 เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยไอเทมผมหมดปะวะทำไมผมไม่เห็นหลอดเลือดฝั่งตรงข้ามวะเหมือนว่าไอเทมผมจะหมดว่ะชิบหายแล้วกูไม่เป็นไรครับรอบนี้ถือว่าออมมือให้ <laughs> ผมมือมืออาจจะรั่วๆและลั่นหน่อยครับเพราะว่าผมก็สับเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะเฮ้ยเชี่ยปืนกูเบาขนาดนั้นเลยมาได้ได้เอาใหม่ดิเวฟมึงฝึกฝึกปืนวิชามาแล้วน้องเว้ยเวฟเฮ้ยแป๊บนึงนะผมทำไมผมควงแล้วผมเป็นอย่างนี้ปะควงแล้วมันมันมันพันอะไม่ใช่ลิ้นนะมือกูเนี่ยพันแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเวลาสับแล้วแบบมันชอบไหมเนี่ยมันอุ้ยไม่มีใครถอยก่อนมันชอบกลายเป็นมีดมีดอย่างเดียวอ่ะอย่าอย่าเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นนะครับสกอร์ตอนนี้ของเรายังไม่ขึ้นอันดับหนึ่งว่ะผมต้องการสกอร์อันดับหนึ่งว่ะเฮ้ยทำไมกระสุนรู้สึกกระจายกระจายวะหรือว่าไอเทมกูก็หมดไปอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวตาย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  <laughs> เวลาเล่นเกม PB นี่กูตั้งใจมากเลยนะหลายคนถามผมว่าพี่ครับเล่น Valorant หรือเปล่าผมเล่นเฉพาะเกมที่มันเป็นเกมเร็วฮะผมจะเล่น Apex Legends มากกว่าใช่ผมไม่เล่น Valorant ครับเวลาจะเล่นเกมแนวๆนี้นี่มันต้องฝึกปรือฝีมืออีกมาไปเชี่ยนี่อะตายไปดิตายไปดิน้องตายไปดิน้องข้างบนข้างบนไอ้น้องไอ้น้องกระสุนกระจายมากเลยนะอุ้ยแต่ก็จุ่มอยู่นะจุ่มคืออะไรอย่าเข้าใจเลยครับทุกคนนี่อย่าตายไปน้องตายไปไอ้น้องนี่นี่ตายไป <laughs> โอ้กูยังได้อีกเว้ยอุ้ยกูเลยยิงยศดาวอ่ะกับสองดอกแต่เรายศยศยศเรายศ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 มาดิมาดิ เรารังแกแค่หัวห้องเห็นไหมยศเพชรยศเพชร ใครที่เล่น PB แพ้ผมก็ ไปบวชซะนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อะไรจะมาชดว่าตัวเองเล่นกาก อู้เจอลูกซองกูไปนี่ลูกซองหายตัวด้วย เป็นไอเทมนี่ละนี่ละเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลาสับสดแล้วมันชอบลน อุ้ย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 เวลาสับสดแล้วสดสดสดแล้วมันชอบลน อุ้ยอุ้ยเวลาสับสด สับสดแล้วมันชอบลนอย่างนี้แล้วอุ้ยเวฟเนี่ยเห็นไหมเวลากูไม่เปิดกล้องกูก็จะอย่างนี้แหละไอ้ตัวนู้น อุ้ยเก่งไปตัวกูนี่เกรงเชียมาข้างล่างตัวหนึ่งครับ อุ้ย เอ้ยสกอร์แรงดีอยู่ครับเฮ้ยโพดโพเวฟโพดโพเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันหลายตัวมันหลายตัวผมจะไม่หาเวลายิงเล่นเกมอะไรก็ตามเว้ยสิ่งแรกที่เราคือที่เราต้องหาคือมุมได้เปรียบนะครับเราอย่าไปทำมุมอุ๊ยผมสามารถควงโดยการกดหนึ่งสามได้นะครับแต่ผมจะเดินไม่ได้เท่านั้นเอง โอเคตายตายตาย เนี่ยไอตัวนี้มึงโอ้โห
มึงรู้ไหมเลยหนึ่งกูแม่
เธออยู่ในไกลๆแล้วมึงอ่ะมันในเซมันในเซอยู่ไหนฮะกวนตีนอยู่ กวนตีนกวนตีนกวนตีนกวนติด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 เว็บเว็บข้างหลังด้วยเว็บเว็บ ไอ้เชี่ยกูโดนลุมสอยเนี่ย อืมที่ไม่พูดนี่ไม่ใช่อะไรกูเก่งอยู่ อืมที่ไม่พูดนี่ไม่ใช่อะไรกูเก่งอยู่ กูไม่เห็นมันอ่ะผมไม่แน่ใจนะว่าฝีมือผมจะได้หรือเปล่าแต่อันนี้ผมฝึกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วใช่ไม่รู้ว่ามันกลับมาพอ สองเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเพราะแต่ก่อนนี้จะช่ำกว่านี้ฮะซึ่งแต่ก่อนนี้จะช่ำบาเลตฮะไม่ใช่ช่ำลูกซองตอนนี้ต้องมาเล่นลูกซองฮะเพราะว่า บาเลต ไม่มี เอ ดี ครับ <laughs> เวลาหนึ่งสามเอ้ยเอ้ยอย่ากู เฮ้ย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 ตายตายตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตาย โอเคกูได้ยึดแล้วข้างล่าง ขอแค่ไม่โดนหลอยแค่นั้นก็เป็นพอแล้วมามามาทำไมเพื่อนโดนยิงวะ ของฝั่งนู้น อุ้ยเดี๋ยวอืมอุ้ยไม่ตายสวัสดีจ้า คือเวลาเล่นเกมแนวๆนี้คือถ้าเกิดว่าเพื่อนเราไม่ได้เปรียบอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยแล้วเราออกมาคนเดียวมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากเลยนะไหม รู้ไหม อย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ยเราเรามีโอกาสที่จะโดนลุมเห็นไหมพอเพื่อนเราเยอะแล้วเราจะได้อ่า มุมมุมเล่นที่ดีกว่านะครับ <laughs> บางทีอาจจะเห็นผมสับงงๆหน่อยนะ <laughs> ผมผมมือลั่นพอดีว่าผมเล่นมาทั้งวันแล้วผมก็เลยแบบบางทีนิ้วมันจะล็อกๆหน่อยครับ เฮ้ย มึงยิงกูง่ายขนาดนั้นเลยเหรอไอหมอนี่ว่ะนี่ดิสัตว์ ไอ้เชี่ยแม่งทำไมทีมกูไม่มีใครช่วยกูเลยวะไอ้เชี่ยนี่มึงยศดอกจริงมั้ยเนี่ย เออว่ะยศดอกจะเอาอะไรไปสู้ยศยศดาวเนาะ อุ้ยกูโดนกูโดนกูโดนหลายทาง เนี่ยพอกูเข้ามาอย่างเงี้ยมึงก็ไม่กล้า เออไอ้เหี้ยแล้วก็โดนหัวกู อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่พูดไม่จาไม่พูดไม่จาไม่พูดไม่จา เนี่ยผมชอบโดนลุมมาเชี่ยทีมกูช่วยอะไรกูบ้างไหมเนี่ย ฮัลโหล ตายแล้วแต่ละคน ช่วยหน่อยทีมขอร้องอะไรวะไปครับพี่เวฟเชี่ยรู้จักด้วยเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยที่มาเล่นในไลฟ์ป่ะผมจำไม่ได้ โอ้ย เวลาผมเล่นเกมอะไรพวกนี้นี่ถ้าเกิดว่าผมไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนี่ผมจะโดนอย่างนี้แหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจูก่อนจูก่อนจูก่อนอันตรายมาก จูก่อนอันตรายมาก คือคือถ้าเกิดว่ามาทีละตัวผมไม่หวั่นสักตัวหรอกแต่บางทีมันก็มาเยอะเกินไง mass kill mass kill กูสายเงียบเกรง เอฟ ซี ตัวยงก็พี่ ขอบ <laughs> คุณมากฮะคือเขาแอบอย่างเงี้ยผมก็ไม่ชอบเลย โอ้ โอ้ โอ้กูสาหนึ่งสามนาน โอ้เยอะเกินถอยก่อนโอเคครับตอนนี้ครับสกอร์ครับผมแปดสิบสี่ต่อร้อยกว่าครับ มาครับผมมาครับเก็บสองไปแล้วครับเวฟเวฟเก็บสามแล้วครับเวฟเวฟเก็บสามแล้วมาทีละตัวสิไม่เคยหวั่นหรอกถ้ามาทีละตัวไอ้น้อง มาทีละตัวไหมเนี่ยน้องเอ้ยอยู่ข้างหลังว่ะทำไมชอบไปอยู่มุมนั้นกันล่ะฮะ มาดิมาดิน้องมาดิน้องพี่ก็ไม่หวั่นหรอกนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ตัวด้านข้างยิงกูด้วยคนนั้นยิง เฮ้ยโอ้ยกูโดนใครยิงโอ้ยโอ้ยกูโดนใครยิงโอ้ยโอ้ยหาตัวคนร้ายไม่เจอ กูโดนใครยิง อืมหัวแตก อืมมาดิมาดิเฮ้ย มาดิ <laughs> ยิงกัน เอ้า โอ้โหอะไรครับเนี่ยฆ่าห้าสิบตัวตายยี่สิบสองทีมกูอันดับสองฆ่าสิบหกตายสามสิบสี่อ่าอันนี้เล่นได้ป่าวะอ๋อด่านนี้เหมือนจะเป็นปืนกลนะครับปืนกลเป็นส่วนใหญ่โอเคมาผมจะโชว์ช่ำปืนกลให้ดูเดี๋ยวขอจัดของแป๊บหนึ่งปืนกลนี่ก็บอกเลยว่าผมก็ฝึกมาเหมือนกันมาแล้วเรามาดูได้ว่าปืนกลผมจะได้เล่นเล่นได้ขนาดไหนแต่ว่าผมต้องบอกเลยนะผมเล่นปืนกลไม่เก่งเท่าลูกซองกับสไนใช่ โอเคมาผมจะโชว์ช่ำปืนกลให้ดูเดี๋ยว มึงนี่เนาะแล้วมึงก็อยู่ที่เดิมด้วยนะ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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 เว็บเจ็บเว็บเจ็บเว้ยไอ้ แล้วทีมกูไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยลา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  หลายคนบอกนะครับว่าเฮ้ยทำไม PB พี่ต้องยิงอัดตัวด้วยพี่ทำไมพี่ไม่ยิงหัวล่ะพี่คือน้องต้องเข้าใจนะครับเกมนี้ไม่สามารถที่จะ อย่างนี้แล้วก็ยิงหัวได้นะครับผมเข้าใจไหม นี่ครับมันมันจะมาแค่บางรอบที่มันฟุกเท่านั้นนะครับคือรอบปกตินี่ไงฮะเห็นไหม อ่าเป็นไงบอกแล้วเป้าเนี้ยแม่นกว่าเชื่อ ฆ่าได้ป่ะ ไม่คนมันน้อยอย่างวะนี่เห็นไหม คือถ้าเป้าเนี้ย ยิงหัวง่ายผมบอกเลย <laughs> เป้าอื่นแม่งยิงยากกว่านี้ เนี่ยเห็นป่ะ กูว่าแล้วกูลืมแล้วกูลืมเปลี่ยนเป้า นี่ครับเป้านี้เนี่ยมันจะมีระบบล็อกอันนี้สำหรับคนที่เล่น PB ยังไม่รู้มันจะเป็นเหมือนเกมโทรศัพท์เกมหนึ่งครับมีระบบล็อกนี่มาปล่อยเพื่อนยิงไป เดี๋ยวมันเสียศักดิ์ศรีเพื่อนไว้ นี่เห็นไหมบอกแล้วมันมีระบบล็อกไอ้เกมเนี้ยโอ้โห เนี่ยเห็นไหมนี่เขาใช้เป้าเหมือนกูเลย <laughs> เฮ้ยทำไมเขาชอบโผล่มาตอนที่แบบ นี่อุ้ยไม่ล็อกมาใส่ระบบระบบล็อกพัง อุ้ย จูจู แต่ PB นี่สังเกตได้เลยนะครับสิ่งที่เขาจะปิดคือลูกซองเพราะเป็นเป็นปืนที่โกงมากแล้วทุกวันนี้ลูกซองซอมบี้นี่หาง่ายโคตรแล้วก็จะมีคนโผล่มาแล้วโดนผมเก็บหัวไปมันคือฮาคิสังเกตของกูอุ้ย หาห้องใหม่ map นี้มีชื่อว่ามาชูปิกชู ใช่ครับ map นี้เป็น map เก่ามากเก่าแบบเก่าเก่าซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะจำทางอุ้ยอุ้ยตาย อุ้ยตายอุ้ยตายเชี่ยเมื่อกี้ตกใจนะไม่ได้ยิงได้แล้วนะอุ้ยมี Barrett ด้วยเชี่ยเดี๋ยวนะผมจำทางใน map นี้ไม่ได้ว่ะเอ้าโอ้โหกูได้มาโชว์คนดูแค่นี้อ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันมีเวลจัดให้แล้วนะสำหรับน้องๆคนไหนที่ขอ PB มานะครับก็อย่าขอมาเยอะครับเพราะเกมเฮียนี่แม่งต้องเติมแบบเติมเอานู่นเอานี่ไม่งั้นมันก็ยิงไม่ได้เนาะเนี่ยอย่างเช่น item พวกนี้มันก็เงินทั้งนั้นแหละครับโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะผมถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมไปเลยฮะ